จริงๆแล้วถ้าผู้ชายทำทรงเนี้ยไม่ค่อยแนะนำมันจะดูหน้าหวานดูเด็กเกินไป เราจะไม่ปลูกเฉพาะแค่ตรงที่ศีรษะล้าน จะมีการปลูกแทรกเข้าไปในผมเดิมด้วย
เวลาเราขยับคิ้วหรือว่าแสดงสีหน้าผมเราจะขยับด้วยซึ่งปกติมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะคะ
มันจะดู
มันไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหมอจิ๊บนะคะ แล้วก็หมอวิวนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกษา Signature Hairline นะคะ Hairline ผู้ชายมีแบบไหนบ้างคะหมอจิ๊บ
สำหรับผู้ชายนะคะจะมีทรงที่นิยมกันอยู่ 3 ทรงนะคะ ทรงแรกเลยเขาเรียกว่า oval shape นะคะ เป็นทรงคล้ายๆทรงมน จะมีความแบบ curve จากตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็ตีโค้งขึ้นไปข้างๆนะคะ ทรงนี้ก็จะดูธรรมชาติที่สุดค่ะ ส่วนทรงที่ 2 จะเป็นทรงที่วัยรุ่นหน่อยเขาเรียกทรง flat shape ก็คือเป็นทรงตรงส่วนใหญ่จะเป็นทรงที่อายุคนเราเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะ
แบบ
แล้วก็จะเป็น
ก็คือวัยรุ่นหน่อย
วัยรุ่นหน่อยใช่ค่ะ ก็จะมีความเท่ากันของ hairline ทั้งหมด ส่วนทรงที่ 3 ก็คือดูแบบ smart เวลาตัดผมออกมาค่อนข้างดูเท่ก็คือทรง triangle shape ค่ะ จะเป็นทรงสามเหลี่ยม
อ๋อแบบตรงขึ้นไปอย่างนี้
ใช่ใช่ตรงเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ
แล้วทรงพี่ติ๊กนี่แบบไหนคะ
ทรงพี่ติ๊กก็จะเป็นคล้ายๆทรง flat shape ค่ะ
เป็นทรงที่คนไข้ request มากที่สุดเลยแบบขอแบบพี่ติ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ก็จะเป็นทรงดูดีตลอดกาล
ใช่เนาะแล้วส่วนของผู้หญิงเนี่ยหลักๆก็คือ3ทรงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ทรงแรกก็คือจะเป็นทรงround shape ก็คือคล้ายๆ oval shape แหละทำให้หน้าเราดูรูปไข่ ทรงที่2ก็คือคล้ายๆ heart shape คือจะมีเหมือน charming เล็กๆ แล้วก็เป็นรูปหัวใจ เป็นทรงคล้ายกับคุณแอปทักษะออน ส่วนทรงที่3เนี่ยก็คือเป็น flat and round shape ก็คือจะเป็นเหมือนทรงภูเขา ก็จะมีบ้างที่ผู้หญิงต้องการทรงแบบนี้ แต่ว่าการประเมินแต่ละทรงเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับความต้องการของคนไข้ด้วย แล้วก็เรื่องของรูปหน้าของคนไข้ด้วย
อย่างของผู้ชายค่ะ บางคนที่มา request ตอนวาด hairline ก็จะมีอยากได้แบบ round shape เหมือนผู้หญิงเนาะตีลงมาแบบนี้อะไรเงี้ยหมอวิวคิดว่าไงคะ
ผู้หญิง จริงๆแล้วถ้าผู้ชายทำทรงเนี้ยไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันจะดูหน้าหวาน
อือหือ
แล้วก็ดูเด็กเกินไปไม่เหมาะสมของผู้ชายอ่ะจะเป็นตัว M นิดนึงจะดูดีกว่า วันนี้เดี๋ยวเรามาลองวาด hairline หมอจิ๊บกัน หลักการวาด hairline ดูว่าเราจะเอาแนวผมเตี้ยขนาดไหน คือคนไข้บางคนอ่ะบอกว่าอยากได้แบบแคบๆเลย ซึ่งบางทีมันไม่เหมาะสม โดยส่วนใหญ่ความกว้างระหว่าง hairline จนถึงระหว่างคิ้วเนี่ยจะกว้างประมาณ7-9 เซน หลักที่เขาใช้กันเยอะๆเลยนะคะ ก็คือหลักของ golden ratio นะคะ ก็คือเป็นสัดส่วนทองคำ1ต่อ1ต่อ1นะคะ สัดส่วนแรกตรงปลายคางถึง ปลายจมูกนะคะ ก็จะเป็นสัดส่วนแรกเนาะประมาณ6 เซนนะคะ แล้วก็สัดส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นปลายจมูกนะคะ ถึงระหว่างคิ้วเนาะ แล้วสัดส่วนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นระหว่างคิ้วถึงบริเวณไรผมนะคะ ซึ่งของหมอจิ๊บก็คือเป็นสัดส่วนทองคำพอดี1ต่อ1ต่อ1นะคะ เวลาการวาดเนี่ย พอเราได้จุดต่ำสุดตรงนี้ละ ทีนี้มันมีแนวทางการวาดอย่างอื่นอีก อย่างเช่นถ้าของผู้ชายเนี่ย ถ้าหัวเถิกมากๆ การเราเอาสัดส่วน1ต่อ1ต่อ1เนี่ย มันจะทำให้ กราฟที่เราเอามาปลูกเนี่ยไม่พอนะคะ เราอาจจะต้องล่นหน้าผากขึ้นไปหน่อย
อืม
หรือเราจะใช้หลักการย่นหน้าผากก็ได้ ถ้าเราเลิกหน้าผากจะเห็นขอบของกล้ามเนื้อเลย คือถ้าเราปลูกตรงที่กล้ามเนื้อมันขยับได้ มันจะดูเป็นแบบเหมือนวิก
ใช่ มันจะเหมือนว่าเวลาเราขยับคิ้วหรือว่าแสดงสีหน้าเนี่ยค่ะผมเราจะขยับด้วย
มันจะดู
ซึ่งปกติมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะคะ
ไม่สวยแล้วมันก็จะดูเฟกนะคะ
ใช่ ค่ะ
อย่างของหมอจิ๊บเนี่ยแนวตรงนี้คือโอเคละนะคะ แต่ของหมอจิ๊บเนี่ยข้างๆเนี่ยหายไปก็เจอในผู้หญิงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ส่วนใหญ่อันนี้เป็นตั้งแต่เกิดละเนาะ
ค่ะบางคนก็เป็นกรรมพันธุ์ได้นะคะที่แบบค่อยๆเถอะขึ้นด้านหน้าก็จะมีบ้างในผู้หญิงบางคนเนาะ
สมมุติอย่าง ค่อยๆเถอะ ค่ะ ทีนี้หมอจิ๊บอยากได้ทรงแบบไหน
จริงๆแบบเป็นความใฝ่ฝันว่าอยากจะรวบตึงแล้วเหมือนแบบเหมือนเบลล่าเหมือนแต้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เป็นลานี้ยังไงนะ
เบลล่าก็จะแบบรวบขึ้นมาแล้วก็จะ ชิดไปเลย
อย่างของหมอจิ๊บนะคะ หาจุดตรงกลางได้แล้ว ก็จะค่อยๆไล่มา ถ้าทรงแบบเบลล่านี่ก็คือจะเป็นทรงแบบ round shape
ราวเชฟใช่ค่ะ
เราก็จะมาปิดตรงง่ามตัว M ตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยๆลากลงมาแบบนี้ ถ้าปลูกผมในแนวเป็นเส้นตรงมากเกินไปอะ เวลาดูมันจะไม่สวย มันจะดูแบบแปลกๆ
ค่ะ
เทคนิคของเกษานะคะ เราจะวาดหยักๆนิดนึง หรือเขาเรียกว่า zigzag hairline เป็นแบบหยักๆเล็กๆ เพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติ อย่างผมของคนเราเนี่ย มันจะมีความ zigzag นิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
หรืออีกเทคนิคหนึ่งก็คือเป็น wavy hairline ก็คือเป็นคลื่นเล็กๆ เพื่อให้ดูเป็นแบบเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ เพราะว่าการปลูกผมของเกษาเนี่ยอิงตามหลักธรรมชาติมากที่สุดค่ะ ทิศทางอย่างเงี้ยค่ะ ของผู้หญิงกับของผู้ชายแล้วก็ต่างกันถูกไหมหมอจิ๊บ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วบางคนเข้าใจว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยปลูกเหมือนกันเลยจริงๆไม่ใช่นะคะของผู้ชายเนี่ยเขาจะมีทิศทางของไหลผมกระจายตัวเป็นพัดแบบนี้
แบบเป็นแบบ
พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็กระจายตัวแบบนี้แต่ส่วนของผู้หญิงอะค่ะ
มันจะเป็นแนวนอนแบบนี้
จะต้องมีความแบบแนวนอนใช่
เนี่ยอย่างข้างนี้ค่ะ มันก็จะมีความเป็นแนวแบบนี้ เนี่ยแนวนอนลงมา เวลาปลูกอ่ะเราต้องดู direction ผมเดิมด้วย เราจะอิง direction ผมเดิมให้ได้มากที่สุด
ของผู้หญิงเนี่ยบางที่เขาจะปลูกแบบตรงออกไปแบบผู้ชายดังนั้นเวลาผู้หญิงรวบผมอะค่ะมันจะมีปัญหาทำให้ทิศทางมันไม่ถูกต้องจริงๆของผู้หญิงก็ค่อนข้างยากนะคะในการปลูกให้มันตรงทิศทาง
ใช่เพราะว่าองศาของการวางแนวผมมันจะต้องมีองศาด้วยถูกไหมหมอจิ๊บ
ใช่ค่ะ เพราะว่าองศาแรกของไรผมจะต้องไม่ตั้งจนเกินไป มันจะเริ่มต้นด้วยแนวนอนค่ะประมาณ15องศาค่อยๆตั้งขึ้นตามความลึกของไรผม
การเรียงลำดับกราฟที่คลินิกเราเนี่ยจะมีการ trim กราฟเพิ่มเพื่อให้ได้
อือหือ
one hair two hair three hair อย่างที่เราต้องการ แล้วก็จะมีการเรียงกราฟด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าธรรมชาติของไรผมอะค่ะแถวแรกๆของไรผมจะเป็นเส้นเดี่ยวเกือบทั้งหมดเลย มันจะเหมือนเป็นไรผมอ่อนๆออกมา
เพราะว่าถ้าเราดูผมของเราเนี่ยเส้นแรกของเรามันจะออกมาเส้นเดี่ยวๆเลยเนาะจะไม่มีออกมาเป็นกอใหญ่ๆ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วพอถัดไปในแถวที่ลึกขึ้นจะมีกอ2เส้นกอ1 3เส้นลึกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าการที่เราดึงผมมาจากด้านหลังเนี่ยธรรมชาติของกอผมด้านหลังเขาจะเป็นกอใหญ่
กอใหญ่
กอ2กอ3กอ4ขึ้นไปไม่ค่อยมีกอเดี่ยวแปลว่าถ้าเราย้ายกอใหญ่โดยที่เราไม่ตัดแต่งกราฟเนี่ยมาปลูกตรงไรผมด้านหน้าไรผมด้านหน้าจะเป็นกระจุก คล้ายๆวิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มันจะดูไม่สวยเนาะ เราถ้าอย่างผู้หญิงอะค่ะของที่เกษาเนี่ยจะปลูกแค่ one กับ two hair เนาะ
ส่วนใหญ่ one เยอะแล้วก็ two hair เป็นตัวรองลงมา
ตัวแซมเข้าไปเทคนิคของหมอที่เกษานะคะเวลาปลูกเราจะไม่ปลูกเฉพาะแค่ตรงที่ศีรษะล้านนะคะจะมีการปลูกแทรกเข้าไปในผมเดิมด้วยเพื่อเป็นการเชื่อมให้มันไม่เห็นรอยต่อระหว่างผมปลูกกับผมเดิมของคนไข้ก็คืออันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ทำให้ hairline ของคนไข้หรือการปลูกผมของที่เกษาดูเป็นธรรมชาติค่ะคนไข้จะชอบถามว่าความหนาแน่นของเราเท่าไหร่หมอจิ๊บ
ความหนาแน่นในการปลูกผมนะคะตั้งแต่ 40-60 กราฟต่อตารางเซน
หมายถึงว่ามี40 กอใน1ตารางเซนอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะอย่างที่เกษาเนี่ยจะมีคนไข้หลายประเภทเลยตั้งแต่ผมหนาจนถึงผมบางอย่างคนผมหนามากๆถ้าเราใช้ความหนาแน่นที่ต่ำเนี่ยเวลาปลูกออกมาแล้วมันจะมีความ contrast กันดังนั้นเราจะใช้ความหนาแน่น 60 ในคนที่ผมค่อนข้างหนาแต่ว่าอย่างบางคนเนี่ยอยากได้ 60 แต่ผมเดิมเนี่ยบางมากบางทั้งศีรษะเลยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความหนาแน่นขนาดนั้นนะคะแต่ว่าที่หลักๆคือเราจะเลือกใช้ความหนาแน่นที่ค่อนข้างสูงเวลาปลูกออกมาแล้วจะดูธรรมชาติแล้วก็เนียนไปกับของเดิม
เอาง่ายๆว่าหลักของเกษาเนี่ยเราอิงธรรมชาติคือเราก็จะตามใจคนไข้ด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องดูความเหมาะสมเพราะว่าการปลูกที่มันดู blend ไปกับผมเดิมมากที่สุดเนี่ยอันนี้คือ key หลักของการปลูกผมเลย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการปลูกผมให้ดูธรรมชาติสไตล์เกษานะคะจริงๆมีหลายเทคนิคมากๆแล้วก็ขึ้นกับประสบการณ์ของทางทีมแพทย์ด้วยค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ